สู้ไม่สู้ What?
โอ้โห
สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ดังกว่านี้เฮ้ยสู้ไม่สู้
สู้
จริงค่ะ อย่างแรกเลยข้อหนึ่งตำรวจจะทำกฎอะไรก็ได้ที่มันอยู่ในกฎของตำรวจ ไม่ว่าเขาจะเข้าควบคุมสถานการณ์ก่อน หรือว่าหลังจบไฟท์มันก็เป็นสิทธิ์ของเขา สุดท้ายแล้วข้อที่สอง ถ้าเขาอยากให้เราเล่นได้สนุกเขาก็จะมาทำข้อตกลงกับเราว่าเดี๋ยวตำรวจอ่ะจะเข้าตอนหลังนะ ให้ชาวแก๊งได้เล่นได้อย่างสนุก จะได้ไม่ต้องมาห่วงพะวงเรื่องตำรวจ อันนี้ก็คืองงมาก เขาไม่มีสิทธิ์นะเว้ยที่จะไปสั่งว่าให้ตำรวจเข้าก่อนเข้าหลังอ่ะ คือตำรวจ เขาต้องพิจารณาตามหน้างานว่าเขาจะเข้าหน้าเข้าหลังมันเป็นสิทธิ์ของตำรวจ เราเป็นแก๊งเราไม่ได้มีสามารถไปเรียกร้องอ่ะ มันเป็นกฎหมายอ่ะ เธอเข้าใจปะกฎหมายอ่ะ มันคือกฎหมายเด้อ กฎหมายของเมือง
ตังถอดเท้าฮะ
เปอร์เลยนะเสียงยัง
ไม่แบบเผื่อคุยกันในรถแล้วข้างนอกเดี๋ยวมันรบกวน
กำลังวางแผนว่าจะอุ้มแล้วก็ไปโดดร่มเนี่ย
อะไรนะพี่ไม่อีก
กำลังวางแผนว่าจะอุ้มแล้วไปโดดร่มบนตึกเนี่ย
มันอะไรมา
แทนที่จะให้เปลี่ยนตำรวจคุณเปลี่ยนตัวเองก่อนไหม เปลี่ยนแนวเล่นก่อนไหม มีวิธีเล่นต้องเยอะแยะ แต่ไม่เล่น มีวิธีเล่นแบบว่า เยอะแยะอะสรรหามาให้เล่นอ่ะ เยอะมากๆ คือมันไม่ได้ร้องวันเดียวอ่ะเขาแบบ เขาแย้งตะทุกเขาแย้งตลอดเลย แย้งแบบแย้งจนแบบตำรวจทำงานรวนไปหมดอ่ะแย้งแบบแย้งตลอดอ่ะอันนี้คืองงมากแย้งอะไรนักหนาก็ไม่รู้ เบาๆนะคะ ทุกคนเราไม่ได้ว่าเขานะ เราแค่แบบว่า อยากจะให้เขาแบบว่าเราอย่าไปพาดพิงเขาแค่บอกว่าอย่าแบบให้ทุกคนน่ะ ยึดกฎหมายเมืองกับกฎหมายกฎหมายของตำรวจเป็นหลัก
มาเตรียมตัวเตรียมตัว หมอมา
เรื่อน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 
มีแฟนยังมีแฟนยัง
อาเธอร์เตรียมพร้อมมาเธอเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
สภามา มาข้างหลัง
อยากเลยไปเป็นตำรวจวะ
อันนี้เราต้องแจ้งเขาหรือเปล่าครับไม่ต้องแจ้งเหรอ
ต้องแจ้งค่ะต้องแจ้ง
ผิดคันอันนี้ของใครอ่ะ
แจ้งแล้วใช่ไหม
แจ้งไปแล้วค่ะ
พอเราไม่พูดแล้ว เราแค่ต้องให้เกียรติกฎหมายค่ะ เกียรติกฎหมาย เกียรติหน้าที่กฎเมืองแค่นั้นพอจบ
อะไรนะเธอ
แต่มันไม่สนุกไงก็คือเหมือนกับว่าเราแบบว่าเราเล่นแล้วแบบมาร้อง มาเสียอรรถรสอ่ะ มันเสียอรรถรสเธอเข้าใจ feel ปะ
พี่เนียอย่าไปสนใจ
ตีไปก็ต้องมาเคลียร์ไป ตีไปเคลียร์ไปเตียไปเคลียร์ไป
มูมูแจมพี่เนียมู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 
มูมู
ตะนอนมูมูหน่อยได้ไหมตะนอน
มามูมูเร็วพี่เนียมามูมู
ตะนอนมูมูหน่อยด้วยมุย
สำหรับให้พี่เนียครับ
น้องไม่ว่าน้องกินอยู่
จริงเหรอเน้นให้กินเสร็จก่อนก็ได้นะแต่นอน
เดี๋ยวขอยึดตามกฎเดิมก่อนละกันค่ะ
สำคัญเสมอเว้ยไม้จีสำคัญเสมอไม้จีสำคัญเสมอ
1 นาทีถามมันเลยปะล่ะ
เออ
อะไรไหม
ไม้เอก for my girl
คุณแชมป์ขอบคุณค่ะ เอาแม่งเลยไปล่ะแม่ให้หมดเลยควายพวกเนี้ยเออ
เฮ้ยใครอ่ะใครอ่ะเจ๊เจ๊เจ๊
ไอเธอไปแก๊ปมา
เธอโอนตังค์แล้วให้เขา
ขอบคุณ500นะคะ ขอบคุณค่ะ คุณแชมป์เราจะไม่พลาดพิงนะคะ ร้องมากนัก เอาไม้อุดปากไปซะ
ตกใจเลยเจ๊หายเมื่อกี้จะประกาศตามหาคนหายแล้วเมื่อกี้
พอดีวางไมค์ไว้ให้พี่ชายข้างๆขอโทษ
พี่เนี่ยแจ้งแล้วมีคนแจ้งแล้วใช่ไหมพี่เนี่ยแจ้งแล้วใช่ปะพี่โตแจ้งแล้วใช่ปะพี่
พี่แจ้งแล้วสภาแจ้งตำรวจให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเคครับได้ครับได้
บับเลยสภาแบบแชร์ได้เหรอคะพูดหล่อชื่อกระสาวมั่วพอดีเพื่อกระสาวมึงลงไปดีมึงส่งกูตีไม้มึงมาส่งกูอะไรกับกูอ่ะแบบบับหล่อๆเลยปะ
ไอเธอมึงออกนอกหน้านะไอเธอ
เฮ้ย
ถนนอยู่ไหนถนนอยู่ไหน
เวอร์นะ24ปะเนี่ย
ถนนมาเหรอถนนมาเหรอ
มันก็ต้องหวานใจดิเฮียมันไอเธอมารีนาเบย์อ่ะมึงไม่รู้จักเหรอ
ไปรับปะไปรับ
ลาก่อนลาก่อนหนน
พวกมึงกระจอกพวกมึงก็ลงไปสิทำไมไอ้ควายฮะทำมายืนได้เหรอมีดีสีมีใช่ไหม
ได้
ตึกแดงบนตึกแดงปะบนตึกแดงปะ
ใกล้ๆไหนอะมอง
ตรงตึกแดงไงข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
กินไม่แบ่งติดคอนะแต่นอน
หมดแล้ว
กินด้วยสิแต่นอน
แล้วคำสุดท้าย
หือกินไม่แบ่งเลยแต่นอนทำไมใจร้ายกับพี่จังเลยอ่ะ
อาหารต้องกินเยอะๆเดี๋ยวตัวไม่โต
น้องตัวไม่โตใช่ไหม ตายไปสิควายแบบอย่างนี้ป้าเมื่อวานน่ะใช่ปะ
ประมาณนี้เลย
จริงเหรอได้ยินขนาดนี้เลยเหรอ
ผมไม่ได้ยิน
โอเค
วิธีการดูแล
ปิดไฟด้วยปิดไฟปิดไฟ
ดีใจไม่ได้ไปพัทยา
ไปดีก็ไปแอบไงก็ตอมอตรงนู้นไง
ไม่หมายถึงว่าทริปเที่ยวพัทยาเนี่ย
อ๋อซื้อส้มตำมาแล้วพี่
ไม่แต่พี่สิงโตที่ไดเรกมาบอกหนูว่าแบบบิวพาไปเอาโก้ด้วยอย่างเงี้ยอันนี้แบบเอาหนูเลือกร้านมาแล้วนะโอเคปะ
เอ้ยได้ดิน้องได้ดิน้อง
ไม่ไปนะไม่ไปนะไอ้ลำ
อะไรวะ
แหมเหนือไม่ต้องพูดมึงไม่ไปไหนอยู่แล้วมึงนอนอยู่แต่ห้องไอ้เหี้ย
ไม่ไปแล้ว
นอนอย่างเดียวไอ้เหี้ยเพื่อนชวนกินชาบูนอน
ไอ้พายกูอยู่กับพี่หม่องครับไอ้เหี้ยมึงอะทิ้งเพื่อน
มึงนอนงอมแล้วนอนไอ้เหี้ยนอนอย่างเดียวเลย
ลำ
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยนี่กระทืบแม่ง
นอนแล้วนอน
ไม่พี่หม่องเราอยู่ด้วยกันถูกป่ะพี่เราอยู่ด้วยกันถูกป่ะไอ้เหี้ยหลับมาทิ้งเราไอ้เหี้ย
ทิ้งครับกินชาบูครับน้อง
ไม่กูไปเล่นสระน้ำกับพี่หม่องไม่แต่เราเล่นสระน้ำกับพี่หม่องเนาะพี่นะ
ชิวเนี่ยไอ้หม่องเห็นนอนป่ะไอ้หม่องเห็นนอนป่ะเห็นนอนป่ะเล่นน้ำเห็นนอนป่ะ
ลองเห็นสภาพ มันโผล่มานิดเดียวอ่ะ
เราไปตัดอ่ะขอไปตัดอ่ะขอไปตัดอ่ะ
เออ
คนมาขอไปตัดคนมา
คอมพิวตัดอะไรอ่ะคอมพิวตัด
โอ้ทำไปตัดเตียนเลยอนาคอนดาอนาคอนดา
หลอดเหรอพี่
โอเคค่ะขอบคุณครับ น่าจะ วันนี้น่าจะอยู่นะลาป่วยคนเดียวใช่ปะ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ครับ
นี่เท่ากับเรามี24ใช่ไหม
ครบไหมนี่
ทำไมเออ ทำไมวันนี้รู้สึกเหมือนเวลาผ่านไปไวจังรู้สึกวันนี้เราสนุกสนุกเนาะ
ทำไมวันนี้เวลามันผ่านไปไวมากแบบ4 ทุ่มแล้วงง
มันสนุกไง
แม่งสนุก
นี่แหละพี่รสชาติของคนชนะพี่รสชาติของคนชนะมันจะเป็นอย่างนี้แหละ
ถูกอันนี้ถูกอันนี้ถูกเพื่อน
ชนะใจอ่ะชนะใจอ่ะชนะใจ
ก็ยังงอมๆหน่อยละกัน
ชนะใจป่ะชนะใจได้ไหม
เดี๋ยว
ว่าเพื่อน
ถาม
เขาบอกว่าพี่
ถามใครไม่ถามกู ไอ้เหี้ยนี่หาเรื่องให้กูอย่างเดียวเลย
อะไรนะหมอง
หล่ำนี่มันตัวแซะประจำ KS ป่ะเนี่ย
ไม่เออแล้วทำไมไอ้หม่องมึงจะด่าไอ้หล่ำเพื่ออะไรวะ
เออ
เพื่ออะไรวะเพื่ออะไร
หม่องเป็นไรอะหม่อง
เพื่ออะไรวะไอ้ไส้เดือน
เออไม่เอาพี่โตแม่งไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้ว
หล่ำมองเมื่อวานช็อตบูทอะที่มันถีบมันล้มอะตายคาตีนอะบูทโคตรสวยอะจำได้ป้าทองหล่อทองหล่อเราอะ
ตีนสามตีนนะ
ตีนบูทเหรอพี่
ที่แบบว่าที่แบบเราบูทมันใช่ไหมแล้วมันก็ก้มปั๊มแล้วก็ถีบมันตายอะ
อันนั้นมันน่าจะโง่เองพี่อันนั้น
เกือบนะเกือบนะเกือบ3 คนนะ
ไอเนี่ยมันถีบธรรมชาติอยู่แล้วพี่บูทลมมันไม่บูทไงมันมีแต่ถีบ
ถูกกูถีบธรรมชาติถูก
เดี๋ยวนี้ไอเนี่ยมันไม่ค่อยซ้อมแล้วมันเพิ่งแก้ไฟอย่างเดียวตอนเนี้ย
ไม่ ผมเจอผมได้ที่ training fam ครับตัว
แล้วพอแบบแก้ไฟไม่ได้ปุ๊บไอเหนือแบบอ่อนเลยพี่สิริเป็นงี้แหละ
แกได้มีอยู่พี่ไอ้ไม้ทองโดนผมอยู่
เก่งครับเก่ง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 
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับไอ้หนอนเก่งครับไอ้หนอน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 
ไม่แต่ไม้ทองโดนกูจริงโดนกูจริง
จริงเก่งจริงหนอนน้อยน้องรัก
ครับพี่แหนม
เฮ้ยอยากได้
ไอ้ที่นี่ไอ้ที่นี่โผล่มาเลย
โดนนะไอ้สัตว์โดนนะ
อะไรอ่ะ
อะไรนะ
เอาเลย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 พี่โตเอาเลยเอาเลย
ไอ้ลำครับไอ้ลำไอ้ลำ
ไอ้ลำอะไร
ไอ้ลำอีกแล้วไอ้ลำไม่ทำตัวอยู่วะไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน
ไม่มีนะขอโทษนะ
เฮ้ย เซเว่นสวัสดีครับผม
ใครยกคอมไปเซเว่นอ่ะ ใครยกคอมไปเซเว่นอ่ะ
หกไฟจัดหกไฟจัด
กาจะแบบไม่ลุกไปไหนอ่ะ เนี่ยเซเว่นซื้อของเลย
ไม่แต่พี่หลำรวยจริงครับพี่หลำเลี้ยง
อะไร
พี่หลำรวยจริง
ไม่เนี่ยรวยจริงตอนนั้นไปแท็กซี่เนี่ยก็จ่าย
นั่นจริงไม่ไปคนเดียวไปคนเดียวเลยอยู่คนเดียวเลยถูกแปด
เจหลี่ไปไหนอ่ะ
อยู่นี่ค่ะข้างหน้า
เจหลี่
เจหลี่ไม่อยู่มีแต่พี่ชายตอนเนี้ย
ถ้าแต่ใครอยากดูเหนือต่อยก่อแตกแบบ ใกล้ชิดบอกผมได้นะผมมี
ไม่ใครอยากดูเพื่อนเรา
ได้อะดิ
เอ้ยลามเพื่อนรักกันนี่เพื่อน
นะมี
มีเหมือนกันครับมีเหมือนกัน
ครับคลิปหลุด
เพื่อนผมบอกว่าโดนก่อแตกอ่ะ
ก่อแตกเนี่ยแบบปวดอย่างแรงอ่ะรถบุ๊กกับพังอ่ะ เพื่อนผมอ่ะ
ลองโน้ตบุ๊กพังมึงสิกดพังไอ้เหี้ย
ไอ้ลำแล้วพี่เหนืออะไรวะไอ้ลำพี่เหนือไอ้พี่เนีย
พี่อะไรอ่ะพี่หม่อง
พี่เนี่ยคืออะไร
แบบเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
อ๋อไม้ลูกชิ้น ยอกพี่ยอก
อะไรกันเพื่อน
ไม่พี่เนี่ยกินลูกชิ้นเราถือไม้ลูกชิ้นเฉย
ๆเนี่ยก็เป็นซะแบบนี้ใช่ไหมคุณวอสใช่ใช่เที่ยวโอ้ยพูดมากสำเนียงปั๊บปนกันไปหมดแล้ว
สำเนียงสำเนียงสำเนียงไปเร็ว
โอ้ยขอโทษค่ะระบบรวนไปหมดแล้วโดนแทงพรุนขนาดนี้ เอ้ยเอ้ยเงียบกันทำไมอ่ะเงียบกันทำไมเนี่ย
เนื้อกินข้าวยังครับผม
เอ๊ะอย่าเสลยครับอย่าเสลยไม่ชอบ
ไอสัตว์
ไอ้เหี้ยเพื่อนถามดีๆมึงก็ตอบ
โคตรเหี้ย
มันชอบเสลย
คนโคตรเหี้ย
ชอบเสลยพี่
คนที่โคตรเหี้ย
อ๋อโอเคพี่
โคตรเร็วไอ้เนี่ย
เอ้ยขอบคุณครับ แปล
ชวนไปเที่ยวแทนที่จะไปเที่ยวเพื่อนไอ้สัตว์นอนอยู่แต่ห้อง
อันนี้เหมือนถ้าพี่ด่าผมพี่ก็ด่าพี่หม่องด้วยเหมือนกันอ่ะดิ
หม่องไปไอ้หม่องไปครับไอ้หม่องไป
สำเนียงไปหมดแล้วเนี่ยคนบ้านไหนนี่
จริงแต่
ไอ้โตอย่าไปสนใจพี่ดักแด้กับไส้เดือนอ่ะไอ้หนอนกับไส้เดือน
ทุกคน มีแชทฝากมาบอกว่าอยากได้ยินเสียงเจดีบูมสู้ไม่สู้อ่ะ
เอาดิ
เสียงพี่ชายอ่ะ
เสียงพี่ชายเสียงพี่ชาย
นับก่อนนะนับก่อนนะนับก่อนนะ
สู้ไม่สู้
โอ้โห
สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ดังกว่านี้เฮ้ยสู้ไม่สู้
สู้
เอออย่างนี้ดิ
คิดถึง feel แบบอยู่มหาลัยอ่ะแล้วโดนรุ่นพี่แบบ รุ่นพี่วากอ่ะ
เราแบบก็กลัว
เป็นรุ่นพี่วากมัน
เหนือขอบูมหน่อยครับเหนือคนดูบอก
สู้ครับสู้ครับ
อะไรอ่ะเหนือ
เหนือแผ่วไว้เหนือแผ่วไว้
ไม่มีทรงเลยวันเหนือ
ลงนะลงนะใบแดงนะ
เอางี้ดีกว่าทะเลาะอะไรกันหรือเปล่าเดี๋ยวช่วยเคลียร์ให้
ไม่มีพี่อันนี้ไม่มีไม่มี
งอมอะไรกันหรือเปล่าเพื่อน
ไม่มีครับเพื่อนเล็บ
ได้ยินนะอะไรไม่ได้ยินนะแบบว่าอะไรแบบ ได้ยินนิดนึงว่าอะไรเข้ามาไม่ทักกันบ้างเลยอะไร ก็ไม่รู้วันนี้ได้ยินอยู่แว่ว
นู่นเนี่ยบอกไอ้คันซ้ายน่ะไอ้เหี้ยมาไม่เคยทักเลยหลับนี้ว่าไงอ่ะ
งอมจริงวันนั้นไอเนี่ยงอมจริงไม่ไปไหนเลยอ่ะ
เดียมือพี่แชทกูบอกว่าหันกันมาทางบ้านเลยปิดเสียงไม่ทันเมื่อกี้
เฮ้ยดีแลน
ครับพี่
อะไรอ่ะพี่ตัวอะไรอ่ะพี่เฮ้ย
เสียงเงียบดิ
เฉยเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
เฮ้ยเอาไม่เอาด้วยคนไหมล่ะ
ไม่มีเสียงอะหลุดยังไงอะ
เอามาดิ
มันเริ่มไม่ไหวแล้วไงไม่ลงดิลงดิ เฮ้ยถ้ามีหม่องไม่ขอพี่ตายแล้วคารถอ่ะ
ไปหนนมาว่ะ
เอ้ยวันนี้วันเกิดพี่หนน
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
มาจะเกิด
Happy birthday. Happy birthday
ไปดีเพื่อนหนนเว้ย
อะไรอะเสียบ
พี่โตเนาะ
วันนี้วันเกิดหนนเดี๋ยวไอ้หนนจะอุ้มเอ๋อเขาสักทีเป็นของขวัญวันเกิดใช่ไหมหนน
ถูกต้องค่ะสาธุค่ะ
นี่เดี๋ยวขอแบบขอ
เรามาเลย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 
ไม่
ขอเฮ้ยครบแล้วครบเลย
หนนเว้ย
ขออนุญาตใช้เสียงแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะทุกคนแป๊บนึงแป๊บนึง
ไอ้หนอนหนอนเพื่อน
ไปตู้ทุกคนไปตู้ไปตู้ไปตู้
พรุ่งนี้ทำเหี้ยอะไรสัตว์
คือต้นด้วยเคลงท้ายด้วย S กูเคียวสวยเชิญมึงเข้ามาเช็คงานนี้ได้เละกูเตรียมสวนมีแต่เหล็กมาซักกูไม่ได้ฟันมันด้วยหมอนฟันมึงก็สวยดีให้แกกูตีเดี๋ยวช่วยถอนเคียวสวยจะกลายเป็นท็อปพวกกูคำฟอร์มจาก KS เคียวสวยไม่ปลอดภัย